หนึ่งกิโลเท่ากับสิบขีดนะคะ เล่เข้ามา เล่เข้ามาค่ะ ขายชั่วโมงนะคะ ขายชั่วโมง ช่วยมาเติมเต็มให้หน่อยนะคะ อีกยาวเลย อีกยาว หมูน่ารัก <chuckles> มันเป็นของชำร่วยค่ะคุณต้อม เป็นของชำร่วยที่ได้จากงานแต่งนะคะ งานแต่งงานเขาแจกหมูชำ เขาแจกหมู <chuckles> เขาแจกของชำร่วยเป็นหมูนะคะ น่ารักดีค่ะ มายก็ชอบนะคะ ของชำร่วยน่ารักเชียว ตอนที่ไปบ้านคุณต้อมอะ นึกว่าคุณต้อมไปบ้านเชฟยันยังไม่กลับ เอ๊ะ ตอนแรก ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ ยังไม่กลับได้ยังไง เมื่อเร็วๆนี้ยังเล่นกับปลาในตู้อยู่เลยนะ ว่าสั่งซื้อจากเจ๊ เอ่อ พี่หยงอีก อีก อีกรอบหนึ่ง อีกล็อตหนึ่ง นึกไปนึกมา เอ๊ะ หรือจะไปใหม่เนาะนะคะ อีกทีนึง อ้าว ฟังเสียงมันเหมือนกับมันวน <chuckles> ที่ไหนได้อะ <laughs> ก็อย่างนี้นะคะ มันก็ต้องมีลูกเล่นเนาะคุณต้อมเนาะ มันจะได้ไม่เบื่อนะคะ ขอบคุณคุณต้อมนะคะ สกิดข่าวสิบพระต้อมพาเลาะนะคะ ขอบคุณคุณพวงแก้วนะคะ คุณพวงแก้ว แม่พวงแก้ว วี สอง น้ำหมากกระจายนะคะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณพลังเงียบ ดวงตาสวรรค์ก็ไม่มา คุณต้อม บ้านดีงามกับบ้าน My Story นะคะ ได้ฟองอากาศมาแค่สองวันนะคะ พี่ยูปล่อยมาให้ใช้แค่สองวัน ตอนนี้เอากลับคืนไปแล้ว <chuckles> ตอนนี้เอากลับคืนไปแล้ว อ๋อ มันสั้นเลยเอามารวมกัน <chuckles> พี่ยูเอาฟองอากาศกลับไปแล้ว ตอนนี้ ไม่มีฟองอากาศใช้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำบรรยากาศแบบขมุกขมัวเหมือนกับว่าจะนอน <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ นี่ก็เปิดแอร์นะคะ พี่ยูเดินเอียงงี้แหละ <laughs> ใช่ ของคุณต้อมยังอยู่หรือเปล่าคะ บ้านคุณต้อมยังอยู่ไหม ฟองอากาศ นี่คืนนี้ก็เปิดแอร์ให้ ให้ดีงามเขานะเนี่ย เปิดดีงาม เปิดแอร์ให้ดีงามเขาอีกแล้ว แล้วก็พวกเราก็จะมานอนเรียงกันเป็นตับหน้ากระดานเฝ้าดีงามนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปิดในห้องนอน <chuckles> เรามาเปิดห้องรับแขกตัวเดียว แล้วเราก็นอนเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยนะคะ เป็นการประหยัดไฟนะคะ <chuckles> เซฟรายจ่าย อ๋อ แท็บเล็ตยังมี รู้สึกเห็นคุณต้อมบอกว่ามีฟองอากาศในแท็บเล็ต เห็นพูดมานานแล้วนะคะ แปลว่าพี่ยูนี่ให้แล้วให้เลยแน่เลยเนาะ ให้แล้วไม่เอาคืน <chuckles> พี่ยูก็อย่างงี้แหละ ลำเอียงนะคะ <chuckles> ลำเอียง สวัสดีค่ะ คุณติ๋ม Good night Good night <chuckles> คุณติ๋ม Good night หรือใคร Good night เนี่ย พิมพ์ผิด <laughs> ฮันนี่ก้อง Good night ฮันนี่ก้อง ลมบนไม่ส่งเราเลย โอ๊ย นั่นน่ะ พูดถึงลมบนแล้วอยากจะร้องไห้ <chuckles> ไม่มาเลยนะคะ ไม่มาเลย ขอบคุณคุณติ๋มนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ่อ สะกิดข่าวสิบต้อมพาเลาะนะคะ ขอบคุณคุณพวงแก้ววี